โค้ชแฟรงค์ไรการ์ดร่างใหม่ เก่งไหมพี่ กดจอไปคนละทีแล้วไปดูกันเลยครับ ไรการ์ดร่างนี้ก็จะมาแบบเป็นโค้ชนะครับผมมากับสไตล์ที่สามารถเล่นได้ก็จะมี Quick Counter ครับ แล้วก็จะเป็น Out Wide ครับสำหรับสายนี้นะครับทุกคนนี่ แล้วก็เรื่องของ boost ก็จะ boost เรื่องของ Tight Possession ครับ แล้วก็ boost ที่ 2 จะเป็น balance ครับ ผมว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะเรื่องของ boost นะครับ เรามาดูความสามารถในการ link up กันเลยครับทุกคน ก็จะเหมือนกับโค้ชฟาบิโอคาเปโลเลยครับ เมื่อ CMF ฝั่งเราได้บอลครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองครับ ปีกซ้ายครับที่เรา link up กับเขานะ เขาจะหาช่องขึ้นไปแบบหาช่องอย่างดุดันนะครับทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะครับ และตำแหน่งที่สามารถ link up ได้ต้องเป็นตำแหน่ง CMF Orchestrator เท่านั้นครับ และปีกต้องเป็น Prolific Winger นะครับ และตำแหน่งปีกต้องเป็น LWF หรือว่า RWF หรือว่าเป็น Prolific Winger เท่านั้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้โค้ชคนนี้ ผมว่าความสามารถนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใครได้เล่นปีกนะ แต่ว่าถ้าใครเล่นกองหน้าคู่ก็ผมแนะนำฟาบิโอคาเปโลยังดีกว่านะครับผมสำหรับโค้ชคนนี้นะครับ